ก็จะใช้บอดี้โลชั่นธรรมดาไม่ได้นะ,ะเพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้บอดี้โลชั่นนะคะคือไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะหน้าํำคาญนะคะเพราะนั้นก็เลยทำบอดี้โลชั่นที่ไม่เหนียวนะคะแต่ซึมซาบเร็วแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี้ยไม่แห้งด้วยนะคะแล้วผลพลอยได้ของบอดี้โลชั่นที่เสริมพลังปราณแล้วก็พลังมโนธาตุเนี่ยท่านผู้ชมคะก็จะทำให้ปัญหาของร่างกายนะคะ ตัวที่เสริมปราณเนี่ยปัญหาของร่างกายทุกชนิดเนี่ยอันนี้เป็นอาน,นิสงส์งที่เป็นผลพลอยได้ไม่ว่าจะปวดเมื่อยจะคันจะแพ้อะไรเนี่ยตัว body โ o t i o n ตัวนี้เขาจะมีผลจะช่วยท่านได้นะคะส่วนตัวมโนธาตุเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวที่แห้งที่ไม่ขาวผ่องนะคะหรือคนที่ผิวไม่อุ้มน้ําไม่ชุ่มชื้นหรือคนที่จิตไม่สงบทําสมาธิไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับนะคะตัวมโนธาตุจะช่วยได้มากนะคะ ทีนี้นอกจากตัวเสริมเนี่ยนะคะสารสำคัญหรือวิตามินที่เราใส่ไปในบอดี้โลชั่นเนี่ยท่านชมคะก็จะไปช่วยบำรุงผิวเนี่ยให้สวยใสยให้ผิวเนียนให้ผิวนุ่มอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นอันนี้ท่านชมก็ลองใช้ดูนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งออกมาเป็นตัวล่าสุดสำหรับคราวหน้านะคะเราจะมีคลีนซิ่งโลชั่นสำหรับเป็นโลชั่นล้างหน้านะคะคล้ายๆกับครีมล้างหน้าสำหรับผู้ที่ผิวหน้าแห้งมาก ใช้สบู่แล้วหน้าหนาวก็ยังไม่พอนะคะรออดใจรอครั้งต่อไปนะคะท่านชมคะคราวนี้อยากให้ไปฟังตัวอย่างของบุคคลที่ใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่านะคะท่านชมคะเชิญค่ะจะบอกท่าผูฟังน้องเอินเนี่ยเดี๋ยหขอแก้มคือแบบแก้มสวยสวยเนื้อเนียนมากเลยเกิดมา ไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดนี่จะขอโชว์อะไรหน่อยแบบเป็นของกินเล่นนะคะอชอที่บ้านหายพอดีเลย,ยนี่ยววันนี้คุณป้าจะให้ทานเอากี่เม็ดดีคุณป้าจะให้ห้าเม็ดคุณลลณีฮะน้องเอิร์นทานสาหรายแล้วก็ใส่กี่ขวบคะเขาทานไได้ตั้งสามปีนะคะตั้งละสี่ขวบตอนนี้อายุเท่าไหร่คะกีข่ขวบลูกะเจ็ด เจ็ดกว่าล้วจะให้ท่านผู้ชมดูวิธีทานสาหร่ายของน้องเอิญน,นะคะว่าเป็นวิธีทานที่หูเห็นแล้วอร่อยมาก <c oughs> มันอร่อยไหมลูกอร่อยจริงเหรอ <c oughs> คุณป้าว่ามันเหม็นนะอหหอมมากหอม <c oughs> อมากเถียงเลยเถียงผู้ใหญ่เ่ยหอมจริงเหรอจริง <c oughs> มันหอมตรงไหนนะชอบทานผักและผลไม้เป็นชีวิตจิตใจผลไม้ที่ทานหูมะละกอนี่ทานเป็น เดี๋ยวจะให้น้องเอินพันสาห่ายโชว์นะคะเห็นไม่ได้นะต้องเอาซ่อนถ้าไม่ซ่อนนะคะทานควันนะคะหมดค่ะกินไแม่ทานเลยลูก้านใหญาลูกไม่เอาเขาจะเขาจะเคี้ยวอมจนแกรปซูลนี่แบบเหนียวเยอะมละอรายในปากนี่ยเป็นวิธีกานที่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ ัมคนป้าเองทานไม่ได้จริงสารหลายมันจะมีมันมีคาวมันพืชอย่างหนึ่งเหม็นแหละเราเหม็นจะเป็นกลิ่นที่เราเราเราไม่คุ้นนะผู้ใหญ่เราจะไม่คุ้นแต่เขาบอกว่าหอมมากแต่เนื้อสัตว์เขาบอกเหม็นแต่พวกหมูปิ้งเนี่กลิ่นหมูปิ้งปะทูต้อนอ่กเหม็นวิ่งไกลผลที่ดีของการทานสาหลายของเขาเนี่ยนะคะคือฟูมแล้วเขาไม่มีไม่เป็นหวัดสมัยเล็กๆนี่หาหมอบ่อยมากเลย หรืออากาศเปรี่ยหรืออะไรเนี่ยธรรมดาแล้วหมอบอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเป็นภูมมแพ้ยัยนเยอะเขาจะมีอาการพูดฟิดแล้วก็เนี่ยมูกไหลเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องเอาพเขาทางสารลลายเนี่ยเขาไม่มีภูมมแพ้ไม่เป็นหวัดมาสามปีสองพันเก้าที่ระบาดระบาดเนี่ยนะคะแล้วก็ในห้องเขาเนี่ยเป็นหวัดเป็นอะไรกันเยอะมากเลยช่วงหน้าฝนเนี่ยแต่แตเอิญก็ฟ<ม>ันฝ่ารอดมาได้ในห้อง ครูหมดคุณก็แข็งแรงมากครูถามเคล็ดลับบอกอยู่โรงเรียนก็ผ่านอะไรยากจริงๆก็ดูนานนันะคะคงแบบวุ่นยังไม่ถึงอ่าก็เลยคือมาใช้จริงๆเมื่อเดือนกันยาค่ะก็ทัใช้ผิดระบบคุณแจ๋วก็เลยแนะนำบอกว่าคุณจะไม่ต้องเริ่มใหม่นะคะค่ะต้องแบบค่อยๆถอดนสลับใช้ก่อนอะไรอยย่างงเี้ตอนแรกทานดิดเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ได้ประมาณสา สี่วันนี้เองอ๋อค่ะแต่ก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนทักเลยนะคะว่าหน้าแบบเออดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรถึงอยากใช้แต่ก็ู้สกอุดตันเยอะมากเคยใช้เมื่อหลายยีก่อนนะคะค่ะพอดีเปิดเจอจานก็เออดูดูมาเรื่อยๆแล้วพอดีมีช่วงหนึ่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดที่ขอนแก่นนะคะค่ะรู้สึกนึกถึงเนี่ยอยากใช้ไม่รู้เป็นอะไรจิตใจบอกไม่ถูกเหมือนกันอะพอกลับมาถึงบ้านก็แบบ พอดีเป็นวันอาทิตย์เปิดรายการดูเจอพอดีเลจารก็รู้สึกเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายองเจไม่มีแฟนค่ะโชคดีค่ะโชคดีนะคะที่ได้ผู้ชายรับนะคะดีมากเขามาลังโทรไปอีกครั้งอาจารย์รับอาจารย์ด้เจอสอบสวนแล้วเพราะว่าคุณกลับไปฟังรายการของเราวกัหนูฟังมาดีแล้วค่ะหนูฟังมั่นใจแล้วหนูฟังมานนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลังก็คือไม่โทรละโอนเงินไปเลยดีกว่าโอเงินเข้าไปแล้ว่ะส่งของให้ด้วยตัวน,นี้ตัวน,นี้ตนนัวน,นี้อะไรอย่างเงี้ยอท<ค>ำการบ้านมาหมดแล้วค่ะเราเป็นการลองเรียนแบบแวัสดีะค่ะเป็นการลอกเรียนแบบคุณแจ๋วรุงเทพนะยังไม่ยังมาไม่ได้เลยบางคนนี่บางคนอยู่ลบบุรียังมาไม่ได้เลยนี่บอกเกินร้อยเลยบุญไม่พอจะได้ไหมที่ว่าต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือน เดินไปที่แล้วอ่ะเกลือระเบิดไงแต่ว่าหนูให้แกใส่นั้นไว้อ่ะพีระมิดแล้วก็ใช้ด้วยใส่ด้วยพีระมิดเหรอฮะไอ้แท่งพีระมิดอ่ะหนูว่ามีส่วนมั้งหนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกิดอะไรขนะึ้นเล่าสิแกเดินเข้าบ้านอ่ะไม่กี่ก้าวยังระเบิดเลยอ่ะค่ะเรามไม่เป็นไรนะแกยังงงเลยอ่ะ ุดระเบิดจุดระเบิดแค่ไม่ถี่ประมาณเกือบเมตรมั้งอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกือบเลยค่ะขนาดหลังคาหลังบ้านนะกระเด็นเลยค่ะเนี่ยเลยแต่แกบอกว่าเหมือนกับมีอะไรมาบังแกไว้อะนั่นแหละนั่นแหละคือพลังพีระมิดไอ้นี่ยังขนลุกเลยขนาดหนูเล่าหนูยังขนลุกเลยอะไรครอบแกไว้อยู่อย่างเงี้ยค่ะค่ะไม่แกบอกแกไม่ได้คิดไปเองนะแล้วที่ขายได้เยอะแยะเพราะอะไรอะเกี่ยวกับข้อหายตรงตรงตรงด้านถือพันนะคะ อยากเขาเป็นสื่อเป็นคนนี่แค่เพียงสำอางหายเลยยุบเลยค่ะก็แดงซื้อทีเยอะเลยเป็นหมื่นเลยไี่แบ่งคนอ้นคนนี้ได้แบ่งให้น้องแบ่งให้น้องก็คือเอาไว้เวลาพอถ้าสมมติเขาอยากจะใช้ขึ้นมาเงี้ยก็ได้ทันทีเงี้ยได้ทันทีเสร็จแล้วพอเขาไปใช้เขาก็บอกว่าเออเขาใช้แล้วเขาดีนะคือหน้าเขาใสก็อะไรอย่างเงี้ย เขาามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าก่อนจะใช้เป็นฝ้าออเป็นเครื่องสําอางที่มีธรรมะอ่ะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยพบพอดูแล้วก็เอออิ่มใจนะพอดูแล้วมีความเอออิ่มใจแล้วเราก็อยากใช้นั้นเนี่ยคือพอใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้มาไม่มีปัญหาเลยค่ะค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะถูกด้วยดีด้วย หาของถูกนี่มีแ like ล้วเซรั่มัะเรังท่าขวด450บหทอก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจําวันได้ค่ะเพราะว่าถ้าแพงมากๆเนี่ยบางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียวก็คือตอนแรกพอดูนะคะพอดูเราก็เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะพอคุณน้อยพูดในทีวีอ่ะของของเรามีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยจนกระทั่งถึงพันเออแสดงว่ามี ราคามิตรภาพราคาก็โดนใจด้วยค่ะไม่ต้องไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้คือพอเห็นราคาปุ๊บโอ้ยได้เลยตัดสินใจใช้ได้เลยพอใช้ไปเรามีความสุขนะคะสิ่งแรกเลยคือมีความสุขเรามีความสุขเรามีความสุขใจค่ะสุขใจค่ะแล้วก็คอยดักติดตามคอยดักติดตามทุกอาทิตย์เลยพอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละคร ติดอะไรเงี้ย<ต>ก็ได้ธรมธรมะด้วยได้ธรรมะด้วยได้แล้วได้ได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทาง,งผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจและะ้วค่ะที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเองหายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะห,หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกันเราก็เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือเราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะจํไม่ได้ไม่ได้ค่ะป้าแดงตรงนี้หาย ก่อนเป็นไงพ่อพี่เต็มจริงเหรอคุณตามนี่้ใช่ไหมคะเออต้องไปดูรูปเขาที่แล้วเนาะคุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าปะแดงใช้ไฟจะต้องกระชับเก็บหมดเลยม่แดงนะคะฮะฮะฮะขึ้นไม่ขึ้นก่อนโอ้โหค่อยเป็นแต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้นเยอีกเที่ยวหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเจอลูกชายอาจารย์ที่ไม่สั่งเพราะเดี๋ยวถ้าโตกข้อมือถือต้องเจออาจารย์แน่ๆอาจ้าว่าเอ่อทำได้ แต่เดี๋ยวมั่นใจว่าเดี๋ยวคิดว่าเออเดี๋ยวทำได้เยอะแล้วนะจากที่วันแรกที่คุยกับอาจารย์แล้วถึงวันนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำได้เยอะแล้วอาจารย์ก็เลยเอาเบอร์ตรงดีกว่าไม่เอาเบอร์พื้อาไม่ใช่ไม่ถามก็ยังถามว่าเออดูดูเข้าใจดูทีวีหรือยังดูกี่ครั้งแล้วบอกดูหลายครั้งเลยค่ะดูมาเกือบสองเดือนแล้วค่ะในแบบนี้แล้วเข้าใจทุกตัวไหมเข้าใจค่ะแล้วรู้ราคาหมดเลยค่ะรู้วิธีใช้ตรงนี้บอกเลยค่ะนี่พิเศษเลยว่า ล่ค่ะราคา,คาก็รู้ลวค่ะอันไหนเป็นอันไหนรู้ลวค่ะแล้วเดี๋ยวออจะโอนเงินไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะแฝกไปให้เลยนะคะรีบรวบรับ <c oughs> ครับครับโอเค <c oughs> ได้แล้วลูกนี่บอกลูกใช่โย